สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ค่ะ ให้กับชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะคะ ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคมนะคะ ก็ อี พี นี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิด แล้วก็อ่านในฟังนี้ค่ะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวพิจิกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า อดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกคุณเจออะไรมาบ้างนะคะ ในเรื่องราวของความรักค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่เก้าถ้วย ชาวพิจิกอาจจะไปเจอสายเปย์หรือเปล่า นะ หรือว่าอาจจะเจอคนที่แบบเขาเรียกว่ามีคนห้อมล้อมเยอะแยะมากมาย เป็นคนใจดี อารมณ์ดีสายเปย์ก็ได้นะ เด็กถือไม้เท้านะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ ไพ่เดวิลนะ อืม เป็นคนมีเสน่ห์จริงๆด้วยนะคะ และเป็นไพ่เก้าเหรียญค่ะ ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร โดดเด่นในชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนู อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณหรือคุณน้อยกว่าเขาก็ได้นะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ ในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีพิจิกค่ะ คุณอาจจะดีลกับ เขาเรียกว่าคนที่ฮอต ฮอตมากนะคะ แล้วเป็นคนที่มีคนห้อมล้อมตลอดเวลา เป็นคนที่ อ่า คารมดี ดูหน้าตาดี ดูบุคลิกดี ดูใจดี ดูแบบสายเปย์นะคะ แต่ดันไม่ได้เปย์คุณคนเดียวสินะ ยังมีใครหลายๆคนรอบล้อมรอบตัวเขา หรือว่าอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะ ที่มีคนล้อมรอบตัวคุณก็ได้เช่นเดียวกัน หรือชาวพิจิกบางคนนะ อาจจะเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่ toxic ความสัมพันธ์ที่ไม่ได้มีแต่เราคนเดียว เป็นความสัมพันธ์ที่เป็น เอ่อ มีหลายๆคนในความสัมพันธ์เข้ามา เป็นตัวเลือกทางเลือก เป็นคนที่เลือกได้ เออ คุณอาจจะเป็นคนที่ถูกเลือก หรือคุณอาจจะเป็นตัวเลือก หรือคนอาจจะเป็นคนที่ต้องเลือกก็ได้เช่นเดียวกัน นะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเลยค่ะนะคะ ความสัมพันธ์ที่ เอ่อ วางแผนไว้มองการไกลแต่ไม่มีการ take action ใดๆนะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์หรือแนวโน้มความสัมพันธ์ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกเป็นอย่างไรมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่แปดถ้วยนะคะ ไพ่คิงถือเหรียญนะคะ passion ต่างๆมันอาจจะลดลงนะชาวพิจิก ไพ่ Death ค่ะ และเป็นไพ่หกถ้วยอ่า ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ ในเดือน กันยายนนี้นะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ คุณอาจจะคิดตัดสินใจนะที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่เป็น toxic relationship ความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่าไม่ชัดเจน ปล่อยให้รอคอย ปล่อยให้ มีความหวังไป โดยที่ไม่มีการ take action ใดๆ มีแต่คำพูด มีแต่ความหวัง มีแต่ ภาพวาดในจินตนาการ แต่ไม่ทำอะไรเลยให้มันชัดเจน คุณอาจจะเลือกที่จะเดินออกมานะคะ และอีกกรณีหนึ่งชาวพิจิกในเดือนกันยายนมีเกณฑ์มีโอกาสที่ คนเก่าๆที่จบความสัมพันธ์ไปแล้ว หรือคนที่คุณเคยรู้จักสมัยเด็กๆนะ puppy love อะไรประมาณนี้ คนเคยคุยนะคะ จะมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะกลับมา วนเวียนอยู่ในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้ ใครที่รอ คนเก่าๆอยู่นะ ก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะหมุนวนกลับมา อีกครั้งหนึ่ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตรงนี้เป็นแค่ดวงโดยรวมนะคะ ถ้าอยากจะรู้ว่า ดวงของคุณเนี่ยจะกลับมาจริงๆหรือเปล่า ก็ต้องมาดูดวงส่วนตัวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันเป็นอย่างไร ชาวพิจิกนะคะ ขอดูของชาวพิจิกก่อนนะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีพิจิกและก็นางพิจิกค่ะที่มีต่อคนคนนั้น คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับเขามาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ห้าไม้เท้าค่ะ ก็ยังสับสนนะ ห้าถ้วย อืม ค่อนข้างที่จะเสียดาย เสียใจ ยังผิดหวังอยู่นะคะ แต่ก็ยังไม่ได้ลืมหรอก ไพ่ เอ่อ คิงถือดาบนะคะ และเป็นไพ่ หกไม้เท้า ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกค่ะ เอ่อ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนั้น มันรู้สึกว่าตัวคุณยังลืมเขาไม่ได้หรอกนะ คุณลืมเขาไม่ได้ค่ะ คุณยังสับสนอยู่ว่า จริงๆแล้วเรารู้สึกยังไงอ่ะ เออ เรายังอยากจะไปต่อหรือพอแค่นี้ หรือเรายัง ยังอยากจะรออยู่อ่ะ ยังอยากจะลองอีกครั้งหนึ่ง พยายามอีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยนะคะ คุณก็ยังตัดสินใจไม่ได้ อาจจะต้องใช้เวลาค่ะ พิสูจน์มากกว่านี้ หรือว่าทำให้คุณมั่นใจมากกว่านี้ว่าคนคนนี้ คุณควรจะกลับไปดีไหม คุณควรจะให้โอกาสดีไหม หรือเราควรจะพอเท่านี้ดีที่ผ่านมามันก็ สับสนวุ่นวายมากพอแล้ว อะไรประมาณนี้ toxic มากพอแล้ว วุ่นวายมากพอแล้ว เออ ดีนะคะ มันตัวคุณยังสับสนกับความสัมพันธ์นี้ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ ยังตัดสินใจไม่ได้ แต่คุณรู้อยู่แก่ใจนะคะว่าสักวันหนึ่งก็ต้องตัดสินใจ แต่ตอนนี้มันยังไม่ได้แค่นั้นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าคนที่ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกคิดถึงนะคะ คนคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวพิจิกมาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ The World นะคะ The Star ค่ะ King ถือถ้วย เขาไม่อยากจะปล่อยคุณไปนะชาวพิจิก สองไม้เท้านะคะ ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกค่ะ เขาไม่ได้อยากจะปล่อยคุณไป เขายังอยากจะมีคุณในอยู่ในชีวิต แล้วเขาก็มีความคาดหวัง มีความหวังกับตัวคุณว่า เอิ่ม เมื่อเขากลับมา เมื่อเขามาหา เมื่อเขามาเจอ เมื่อเขาคุยกับคุณ เขาจะยังเป็นที่รัก เขาจะยังเป็นที่ต้องการกับตัวคุณอยู่ เขามีความคาดหวังแบบนั้น แต่เขาก็กลัวค่ะ กลัวว่าคุณจะไม่รับเขาเหมือนกันนะ ชาวพิจิก คุณอาจจะ เอ่อ ลัคนาราศีที่ขึ้นมานะคะ ก็มีกุมค่ะ พิจิกค่ะ แล้วก็ มังกรนะคะ อืม ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะ ขึ้นมาชัดเจนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกเป็นอย่างไร แม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคตนะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ค่ะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรก Empress ไพ่ Judgment ค่ะ หนึ่งถ้วย และเป็นไพ่ Chariot นะคะ ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิก อ่า เอ่อ เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์แน่นอนค่ะ มีเปอร์เซ็นต์สูงมากๆนะ ไม่ให้แบบ หกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยที่คนเก่าๆจะกลับมา เออ กลับมาขอโอกาสกลับมาขอคืนดีนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่ตัวคุณจะได้เป็นที่รัก จะได้เป็นคนรัก จะได้สถานะความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนมากยิ่งขึ้น เอ่อ แล้วชาวพิจิกก็จะได้เขาเรียกว่ารับรู้รับทราบบางสิ่งเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่มันค้างคาอยู่ในใจ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องร้ายหรือเรื่องดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันจะปลดล็อกความรู้สึกของคุณ มันจะปลดล็อกอะไรต่างๆที่ทำให้คุณไม่สามารถที่จะก้าวเดินต่อไปได้ มันจะปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างให้กับชาวพิจิกเลยนะคะ ขอให้เป็นข่าวดีนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรนะคะ ในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกค่ะ ขอคำแนะนำนะคะ คำแนะนำใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ Hierophant นะคะ บางคนไปขอพรมานะ ไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาด้วย ไปบนมาด้วย สี่ เหรียญนะคะ สองถ้วย อ่ะ ขอโทษค่ะ สองเหรียญค่ะ และเป็นไพ่ The Moon ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิก ไพ่ทาโร่แนะนำว่า ถ้าหากว่าความสัมพันธ์ที่คุณถือไว้ ความสัมพันธ์ที่คุณคาดหวังไว้ มัน มันถือว่าแล้วมันหนักอ่ะ มันถือว่าแล้วมันเหนื่อยอ่ะ มันถือว่าแล้วทำให้ชาวพิจิกเนี่ย ไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง หรือว่าไม่ได้มีความสุข ไม่ได้เห็นคุณค่า ไม่ได้รู้จักตัวเอง ไม่ได้รักตัวเอง ปล่อยมันไปเถอะค่ะ นะคะ ความสัมพันธ์ที่เป็น toxic แบบนี้ มันไม่มีทางที่มันจะทำให้ตัวคุณมีความสุขมากกว่านี้ได้เลยนะคะ อืม เป็นกำลังใจให้ชาวพิจิกนะ ขอให้รักตัวเองเยอะๆนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะคะ สำหรับ การดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะ add ไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ